สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะพาท่านผู้ฟังเนี่ย มาดูวิธีการติดตั้ง SharePoint บน Windows 7 นะฮะ ก่อนอื่นเลยเนี่ยเราต้องแน่ใจก่อนนะครับว่าWindows 7 ที่เราใช้เนี่ยต้องเป็น เวอร์ชัน64 บิตนะครับ ก็ ดูได้จากตรงนี้นะครับ ผมพาเข้ามาตรวจสอบ แต่สำหรับท่านที่ใช้ Windows XP หรือว่า Windows Vista เนี่ยก็สามารถลงได้นะครับ อาจจะต้องดูคู่มืออ้างอิงนิดนึง แต่พอดีคลิปนี้ผม แสดงเฉพาะ Windows 7 อย่างเดียวนะครับ ทีนี้ ลองมาดูกันนะครับ ก็คืออย่างแรกเลยเนี่ยตัวไฟล์ของ SharePoint เนี่ยที่เราได้มาเนี่ยสำหรับบางท่านเนี่ยอาจจะได้เป็น exe ไฟล์มานะครับ หรือไม่ก็อาจจะอยู่ในรูปแบบของตัว CD แผ่น CD นะฮะเดี๋ยวผมจะพา ไปดูของสำหรับท่านที่ได้เป็นตัว exe ไฟล์ก่อนแต่ผมจะรันให้ท่านผู้ฟังดูนะครับ ตรงนี้จะสังเกตเห็นว่าตัว exe ไฟล์เนี่ยจะทำการ extract แต่เราไม่รู้ว่าไอ้ตรงเนี้ย มัน extract แล้วเอาไปเก็บไว้ที่ไหนนะฮะ เราก็เลยไม่สามารถที่จะทำการแก้ไขค่าบางอย่างได้ เพื่อที่จะติดตั้งลงบน Windows 7 จะสังเกตเห็นว่าหลังจากที่ extract ออกมาแล้วเนี่ย มันจะขึ้นเป็นหน้าต่างเมนูอย่างนี้เลยนะครับ ซึ่ง อาจจะ ไม่สะดวก ที่จะแก้ไขค่า XML ไฟล์นะครับ ที่จะใช้ เปลี่ยนแปลงในการติดตั้งลงบน Windows 7 นะครับ หรือ Windows ที่เป็น Client ทีนี้ ผมจะพาไปดู สำหรับบางท่านที่ เป็นตัวมีเดียที่เป็น CD มาเนี่ย แต่นี้ก็ง่ายหน่อยนะครับ ก็เข้าไป หาผ่านแล้วก็ทำการแก้ไขได้เลยนะครับ นะจะเห็นว่าเราจะแก้ที่ผ่านที่ไฟล์ setup แล้วก็ตัวนี้นะครับ ผมลองดูกัน เราจะแก้ไขตรงนี้เดี๋ยวผมจะพา ไปดู สำหรับท่านที่ ใช้เป็น exe ก่อนจะพาพวกท่านไปดูวิธีการ extract นะครับ อย่างแรกเลยเนี่ยนะครับ หลังจากที่เรารู้แล้วว่า Windows ของเราเนี่ยเป็นเวอร์ชัน64 บิตแล้วเนี่ย ถัดมาก็คือ เราจะต้องติดตั้ง component นะครับ ที่จำเป็นในการใช้งานก็คืออย่างตัวแรกสำหรับ Windows 7 เนี่ย ทุกท่านเนี่ยต้องไปโหลดมา Microsoft Sync Framework นะครับ แล้วก็ SQL Server Native Client นะฮะ Windows Identity Foundation นะครับ ส่วนไอตัว Chat Control แล้วก็ SQL Server Analysis Suite เนี่ย สำหรับท่านที่ต้องการติดตั้ง แบบ Farm Server นะครับ ลงบน Operating System ของ Client นะครับ แต่สำหรับท่านที่ลง Foundation เนี่ย แค่ 3 ตัวนี้ก็โอเคแล้วนะครับ ทีนี้ผมจะพาไปดู อย่างแรกเลยนะครับ ก็ ผมได้ทำการดาวน์โหลดเรียบร้อยแล้ว นะครับ ส่วนสำคัญสำคัญดาวน์โหลดมานะฮะส่วนที่ผมอยากให้ดาวน์โหลดเพิ่มเติมนะครับ ก็คือ ตัว SharePoint Designer นะครับ แล้วก็อาจจะมี Service Pack นิดหน่อยนะฮะ เพราะว่าในการ edit บางค่าเนี่ยอาจจะต้องใช้นะครับ ทีนี้ผมจะแนะนำสำหรับท่านที่เป็นดาวน์โหลดตัว exe ไฟล์นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Foundation หรือว่าตัวที่เป็นตัว SharePoint Server นะครับ ทีนี้เรามาดูกันว่าเราจะ extract มันยังไงนะครับ ก่อนอื่นก็เปิด command prompt ขึ้นมา แต่ เปิดด้วยสิทธิ์ของ administrator นะครับ ทีนี้เราเปิดมาละ เราก็เข้าไปทำการสร้างโฟลเดอร์ที่เราจะนำ exe ไฟล์เนี่ยเพื่อใช้ในการ extract มา ทีนี้สร้างโฟลเดอร์ new folder แล้วผมขอใช้ชื่อ ตัวนี้ นะครับ โฟลเดอร์ชื่อ SharePoint file นะฮะ จากนั้นเนี่ยทำการ copy ตัว exe ไฟล์นะครับ มา ใส่ไว้ในโฟลเดอร์ที่เราต้องการจะ extract หลังจากนั้นก็พิมพ์ command นะครับ ก็คือ ผมขอ copy มา ก็คือ path นะครับ ที่เก็บไฟล์ตัว exe ไว้นะครับ แล้วตามด้วย slash extract colon แล้วก็ตามด้วย path ที่เราจะเอาไฟล์ extract นั้นไปเก็บไว้นะฮะเดี๋ยวผมทำการ extract เลย enter จะเห็นว่า ตัว exe ไฟล์เนี่ยจะถูก extract ออกมาแล้ว นะครับ ดูนะฮะ จะเห็นว่าไฟล์เดิมเนี่ยที่มีไฟล์ exe อยู่ตัวเดียวเนี่ยจะถูกแตกออกมาเป็น หลายๆไฟล์แล้วใช่ไหมครับ อย่างที่บอกก็คือว่าหลังจากนั้นเนี่ย เราต้องเข้าไปทำการแก้ตัว exe ไฟล์เอ้ยตัว XML ไฟล์นะฮะ เพื่อบอกมันว่าให้เราสามารถที่จะติดตั้ง ตัว SharePoint เนี่ยลงบน Operating System ที่เป็นแบบ Client ได้นะฮะ ก็ถูกเก็บไว้อยู่ใน path ของไฟล์ Setup แล้วก็ ลองเปิดขึ้นมาดูนะครับ ทีนี้ จะเห็นว่า มันจะมีตัว แท็กต่างๆนะครับ ให้เราเพิ่มแท็กเข้าไปภายใต้ config เนี่ยนะครับ setting id นะครับ ตรงนี้ใส่เข้าไป แล้วก็ทำการเซฟ นะฮะ แค่นี้ แล้วก็ปิดไป อันนี้คือตัวอย่างนะครับที่ ใส่เข้าไปแล้วนะจะเป็นอยู่ลักษณะนี้นะครับ เราลองปิดไป ก็เดี๋ยวผมขออนุญาต ลองเอาออกก่อนแล้วดูซิว่ามันจะได้ไหม ทีนี้เราลองมาทำการติดตั้งดูซิ มันจะบอกว่า error นะครับ เพราะว่ามันต้องการ Windows Operating System ที่มันเป็นระดับ server ขึ้นไปนะฮะ เราลองไปแก้ไฟล์ใหม่ จะเห็นว่ามันจะไม่ error แล้วใช่ไหมครับ พอดีเครื่องของผมเนี่ย มันได้ทำการติดตั้งมาแล้ว มันก็เลยบอกว่าจะ repair หรือ remove สำหรับถ้ามาถึงขั้นตอนนี้แล้วผมคิดว่าทุกๆท่านก็คงน่าที่จะพอจะติดตั้ง ตัว SharePoint ได้แล้วนะครับ ก็คืออย่างอันนี้เป็นเวอร์ชัน Foundation เนี่ย นะก็เป็นเวอร์ชันที่พัฒนาต่อมาจาก SharePoint Service นะครับ ก็คือฟีเจอร์บางอย่างเนี่ยอาจจะไม่เท่าตัว SharePoint Server เนี่ย แต่ก็สำหรับ Developer แล้วเนี่ย ก็พอเพียงสำหรับการ test แอปพลิเคชันนะฮะ ส่วนสำหรับ ท่านที่คิดว่ารันบน เครื่อง ที่คุณจะใช้ test อย่างเดียว ก็ผมแนะนำให้ลงเป็นแบบ standalone นะครับนะฮะ ถ้าคุณลงแบบเป็นฟาร์มเนี่ย มันจะบอกให้คุณเนี่ย ใช้ user จากโดเมน ถัดมาเลยหลังจากที่ทำการ setup ตัว SharePoint เรียบร้อยแล้วเนี่ยนะฮะสิ่งที่สำคัญเลยลืมไม่ได้เลยนะฮะขั้นตอนนี้อาจจะทำก่อนที่จะ ติดตั้ง SharePoint ก็ได้หรือว่าติดตั้งเสร็จแล้วแล้วก็อย่าเพิ่งรัน config database ของตัว SharePoint นะฮะแล้วก็มาติดทำขั้นตอนนี้ก็ได้นะครับ ขั้นตอนนี้ก็คือ การติดตั้งตัว IIS นะครับ ตัว IIS เนี่ยมันจะมี component บางอย่างที่ต้องการใช้งานนะครับ เยอะเลย นะครับ ผมก็ทำ copy ตัวสคริปต์มาเนี่ย ที่ ตัวเอกสารอ้างอิงที่ผมดูมาเนี่ยเขาทำไว้ให้ก็คือ เอาอันนี้ไปแปะได้เลย แปะเสร็จ enter ปุ๊บรอมทำงานนะครับ จนเสร็จปุ๊บก็คือใช้งานได้เลย ไม่ต้องไปเพิ่มเติมอะไรละนะฮะลองดูขั้นตอนก็คือคุณก็เอา ตัว สคริปต์ที่ผมแปะไว้ในตัว document เนี่ยนะครับ เอามา แปะ แล้วก็ enter แค่นี้แล้วคุณก็คอยเลย พอดีเครื่องผมเนี่ยทำการลงไปแล้วก็เลย อาจจะไม่ได้ลงให้ดูนะฮะ ก็คือแปะไปแล้ว enter ปุ๊บก็คือจบแล้วนะฮะ นะครับ ถ้าเครื่อง operating system ที่คุณใช้ที่บ้านหรือที่คุณใช้พัฒนาเนี่ยก็ มีสภาพแวดล้อมที่ไม่มีโดเมน นะครับ อาจจะต้องรัน virtual machine ขึ้นมานะฮะสำหรับคนที่ลงแบบ farm server นะฮะ อาจจะต้องรัน virtual machine เพื่อทำเป็น มี domain controller ขึ้นมาใช้ user บนโดเมนในการ authent นะครับ เพราะว่าอาจจะเป็นข้อจำกัดของตัว SharePoint Server นิดนึง เพราะว่าถ้าเป็นเวอร์ชันที่เป็น server แล้วเนี่ยอาจจะต้อง มี Domain Controller นะครับ นี่ก็เป็น วิธีการติดตั้งนะครับ ตัว SharePoint เนี่ยบน เครื่องที่มี Operating System เนี่ยเป็น Windows 7 นะฮะ ส่วนตัว ลิงก์เนี่ย ผม คือ Document เนี่ยสำหรับท่านที่ใช้ Windows XP หรือไม่ก็ Windows Vista เนี่ย ผมได้แชร์ลิงก์ไว้ใน ตัวบทความละก็ลองเข้าไปดูกันนะครับเผื่อ คนที่เข้ามาดูนะฮะใช้ Operating System ที่มันไม่ใช่ Windows 7 นะครับ ฝากไว้เท่านี้ก่อนเดี๋ยวคราวหน้าผมจะมี หัวข้อใหม่ๆมาแนะนำกันนะครับ ขอบคุณครับ